ข้อนี้โจทย์กำหนดสมการเศษส่วนบวกกันแล้วก็เท่ากับผลลัพธ์ตัวนี้ โดยที่หกตัวนี้นะครับเป็นจำนวนนับเนี่ย A ถึง F นะครับแล้วก็ถามว่า A บวกจนถึง F เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเป็นเศษส่วนบวกกันนะครับเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็ต้องหาครนส่วน ก็จะใช้วิธีแยกตัวประกอบแต่ละตัวแล้วกันนะครับ อ่ะสอง สอง หนึ่งลองแยกตัวประกอบดู เวลาแยกก็ต้องหารด้วยจำนวนเฉพาะนะครับ เนี่ยจำนวนเฉพาะมีสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ยไปเรื่อยๆถามว่าตรงนี้จะไล่ไปถึงจำนวนเฉพาะตัวไหน เราก็ดูจำนวนเฉพาะที่ยกกำลังสองแล้วไม่เกินตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่างสิบสามกำลังสองได้ร้อยหกสิบเก้า สิบเจ็ดกำลังสองได้สองร้อยแปดสิบเก้า เนี่ยอย่างเงี้ยเกินเพราะเราก็ไล่ตั้งแต่สองถึงสิบสามนะครับเนี่ยลองไปหารดู ก็จะไปเจอที่สิบสามนะครับ จะได้เป็นสิบเจ็ดเพราะตัวนี้เป็นสิบสามคูณสิบเจ็ด ต่อไปสองเก้าเก้า เราได้สิบสามกับสิบเจ็ดแล้วก็ เดานะครับว่ามันก็น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไปหารลงเนี่ยลองไปหารดู ลองหารสิบสามดูสิบสาม สอง ยี่สิบหกเหลือเศษสาม สิบสาม สาม สามสิบเก้าเนี่ยก็ได้สิบสามคูณยี่สิบสาม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราได้สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบสามมาแล้วก็เดาว่า ในสามตัวเนี้ยน่าจะมีตัวไหนอย่างน้อยสักตัวหนึ่งที่หารลง ก็ลองไปหารดูนะครับได้ สิบเจ็ด เนี่ยตัวเนี้ยสิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง สามสิบสี่เหลือเศษห้า สิบเจ็ด สาม เนี่ยก็ได้เป็นสิบเจ็ดคูณยี่สิบสาม แล้วเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ เนี่ยครนส่วนก็จะมีสิบสาม คูณสิบเจ็ดคูณยี่สิบสาม ถ้าตัวแรกนะครับ ตรงส่วนไม่มียี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสามไปคูณหนึ่งนะครับได้ยี่สิบสาม เนี่ยก็เหมือนเอายี่สิบสามคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะ ต่อไปตัวนี้ไม่มีสิบเจ็ด แล้วก็สิบเจ็ดคูณทั้งเศษทั้งส่วน ตัวสุดท้ายนะครับไม่มีสิบสาม ก็สิบสามคูณทั้งเศษทั้งส่วน บวกกันทั้งหมดได้ ห้าสิบสาม ส่วน เนี่ยก็คูณกันนะครับ ไม่ต้องไปคูณใหม่นะเรามีสิบเจ็ดคูณยี่สิบสามได้สามเก้าหนึ่ง เนี่ยแล้วก็สามเก้าหนึ่งไปคูณสิบสามเอา ถ้าคูณแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น ห้าพันแปดสิบสาม เนี่ยคำตอบที่ได้นะครับตัวเศษจะเป็นสองหลัก ตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับก็หารไม่ได้ละ แล้วมันก็ตรงกับที่โจทย์กำหนดด้วยก็คือสองหลัก ตัวส่วนก็สี่หลัก นะแล้วก็ใช้วิธีเทียบเลยนะครับก็ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B C D E แล้วก็ F โจทย์ถามนะครับ A บวกถึง F เท่าไหร่ก็เนี่ยบวกไปเลย เอาห้ากับห้าก่อนก็ได้นะสิบ สิบหกบวกแปดก็เป็นยี่สิบสี่มันข้อนี้ตอบยี่สิบสี่นะครับ